สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา unboxing นะครับผม Glorious Model O Pro นั่นเองนะครับผม เป็นของที่ผมสั่งเป็น pre-order นะครับผม แล้วก็นานที่สุดที่เคยรอคอยมานะครับผม เพราะว่ามันมีการเลื่อนนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราได้ของมาละ ทีนี้ภายในตัวกล่องพัสดุนะครับผมจะมีกล่องของอ่าเมาส์แล้วก็จะมีจดหมายจากที่ผมสั่งนะครับผมเป็นอ่าของ Mercular ครับผม ในนี้ก็จะมีส่วนลดนะครับ แต่ผมเก็บไว้ก่อน อ่า ภายในกล่องอ่าตัวกล่องนะครับผมถือว่ามีลวดลายดีไซน์ที่สวยงามนะครับผม ผมสั่งเป็นสี Red Fox นะครับผม เป็นสีอ่าสีแดงแต่ออกส้มๆนะครับผมไม่ได้เป็นสีชมพูถึงขั้นสีชมพูเลยอะครับ เป็นพิงค์ไม่ใช่ อันนี้เป็น Red Fox นะครับผม อ่า เปิดมาแล้วนะครับโอ้ภายในถือว่าสวยใช้ได้นะครับผมการดีไซน์ ทั้งสีของเมาส์นะครับผม โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม คราวนี้เรามาดูภายในตัวเมาส์นะครับผม เอามาก่อน ถือว่าสวยนะครับผม เป็นเมาส์ทรงเตี้ยแล้วก็เบานะครับผม ในทั้งสเปคเขาเคลมไว้ว่า อ่า เป็น ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า กรัมนะครับ เบาเพียง ห้าสิบห้า กรัมเท่านั้น แล้วก็รองรับมากสุด แปดสิบ ล้านคลิปนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวรับสัญญาณนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะมี ยู เอส บี จริงๆเราเอา ยู เอส บี ตัวนี้นะครับผมไปเสียบทางตัวคอมได้เลยนะครับ แต่ว่ากรณีที่สมมุติว่ามันไกลเกินไป เราจะใช้สายตัวนี้นะครับผม เสียบที่ที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วก็เอา ยู เอส บี Type C อีกข้างหนึ่งเสียบกับตัวรับสัญญาณนะครับผม แล้วก็เอามาใกล้ๆเมาส์ ทีนี้ก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับผมอ่าสติกเกอร์เป็นรูปเมาส์นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นอ่าอ๋อ อันนี้จะเป็นอ่าการ์ดขอบคุณนะครับผม ที่เราที่ผมสั่งซื้อไปนะครับผม เขาก็จะเขียนมาให้นะครับผม อ่า แล้วก็เป็นสติกเกอร์ อ่า อันนี้เป็น Glorious Force นะครับผม มีให้มีทั้งแบบสติกเกอร์ แล้วก็มีทั้งชื่อด้วยนะครับ อันนี้น่าจะหมดแล้วครับภายในกล่อง ถือว่าสวยงามครับ รอตั้งนาน <laughs> โอเคครับ ถึงมาดูตัวเมาส์นะครับผม อืม สวยนะครับผม ใช้ได้นะครับ น้ำหนักตัวเมาส์หนักเพียง ห้าสิบห้ากรัมเท่านั้นนะครับผม อ่า ระยะการใช้งานนะผมของแบตเตอรี่ประมาณ แปดสิบ ชั่วโมงนะครับผม บวกลบไม่เกินนี้นะครับผม โอเคครับ ผมขอจบ อ่า unboxing เพียงเท่านี้นะผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ